เอาละครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม QXMDI TV แล้ววันนี้อยู่กับ จี ที เอ San Andreas กับเล่นแบบชีวิตจริง จี ที เอ San Andreas Real Life อี พี ที่ สิบห้า กันแล้วนะครับผมเราเดินทางกันมาไกลมากครับ จนถึง อี พี ที่ สิบห้า ก็ ปรบมือดิครับ มันดีมากครับท่านผู้ชมเออแล้วนี่นะคะเป็น mod นะครับ เป็น mod เมืองเป็นหมู่บ้านบนภูเขานะ ถ้าคุณไม่ได้ลง mod นะคุณจะไม่เจอนะ แล้วตัวละครใหม่นะคุณจะตั้งชื่อตัวนี้ว่าคิวนะครับ เออตัวละครใหม่เยส นี่ พ่อ เอาว่าไงลูกว่ามาสิ เออวันนี้จะไปไหนล่ะผมขอไปเที่ยวนะพ่อ ไม่ใช่ผมขอลงเขานะพ่อ อ๋อจะลงจากหมู่บ้านไปไหนอ่ะจะไปในเมืองพ่อผมจะไป เอ่อทำงานนะพ่อทำงานอะไรเหรอลูกฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพ่อเดี๋ยวผมจะไปหางานทำอ่ะพ่อ เออก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวพ่อจะคุยกับลุงสมัยก่อน เอ้ยนี่มันก็เมื่อวานนะนะไอไอ ไอกระโตอะไรสักอย่างนะมันขโมยอะไรนะนู่นน่ะเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ลุงเสมียดเออโอเค โห ต้องเออกลุ่มนี้ก็เปิดเพลงอ่ะ โอ้ดูดีเลยก็ เราไปกันดีกว่า เฮ้ยไปหางานทำนี้ เว็บร้อยสิบ ของเรานี่คันนี้เลยคันแดงนะ อึ๊บ นี่มีเข็มไม้เท่ๆด้วยงอ งั้นงั้นเราลงเขากันดีกว่าเข้าไปข้ามมืดๆอย่างนี้ไม่ควรลงนะแต่ว่า ลงหน่อยละกันนี่สี่ทุ่มแล้วนะผมมาลงเขาเนี่ยดูนาฬิกาในเกมนะในชีวิตจริงตอนนี้กี่โมงเนี่ยในชีวิตจริงอะ เก้าโมงเช้า แต่ว่าในเกมล่อไปแล้วสี่ทุ่ม โอ้โหแบบมันดูดีมากเลย ก็ตัวละครนี้ผมจะตั้งชื่อว่าคิวแล้วกัน แทนตัวผมนะ อันนี้เป็น skin ตัวละครนะมันไม่มีนะผมไปหามาจาก YouTube ไปหาโหลดมาแล้วไปเจอมาแล้วผมก็ ไอ้ที่เขาลงอ่ะมันเป็นออนไลน์นะแต่ผมเอามาลงในออไอ้ที่เขาลงมาจิมันเป็น จี ที เอ ออนไลน์นะแต่ผมเอามาลง จี ที เอ ไม่ใช่ออนไลน์ก็คือ จี ที เอ San ปกติ ซึ่งมันก็ดูดีนะ มันดูเท่เลยแหละ ไปเดี๋ยวเราลงไปกัน ก็ขับขับมืดๆอย่างนี้ไม่ควรลงเขานะเนี่ย เออเราต้องขับรถดีๆนะ เออ พ่อเราก็เป็นอดีตไลน์แมนอัชชา หุยรถจมเด่น <laughs> โอ้ยรถจมดิน เดี๋ยวเราค่อยเอารถมาใหม่ <laughs> รถจมดินมาเราเอารถคันใหม่มาแล้วปล่อยรถคันเก่าไปมันจมดินไปแล้ว <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปกัน งั้นก็เราก็ไม่ได้เล่น จี ที เอ San Andreas แบบเล่นแบบชีวิตจริงมาหลาย part แล้วนะผมก็กลับมาทำแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับก็ ช่องผมจะจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกเรื่อยๆนะแต่ตอนนี้ผมขอเล่นแบบชีวิตจริง จี ที เอ San ไปก่อนซึ่งผมกะจะให้มันสุด ไปเลยก็คือ อี พี ที่เท่าไหร่สัก อี พี ที่แสนอะไรนู่นนี่นั่นก็ไม่รู้ว่าจะถึงเปล่าก็ ไม่รู้ว่าผมจะได้ทำช่องนี้อยู่หรือเปล่า เพราะถ้าเครื่องโทรศัพท์ผมฟังแล้วถ้าผมไม่รู้วิธีการเอาโทรศัพท์เครื่องใหม่มาเชื่อมก็ผมก็จบนะครับช่องนี้ก็ไม่ได้ทำต่อแต่ว่าผมเดี๋ยว จะ ไปดูวิธีเชื่อม YouTube นี้กับ YouTube กับโทรศัพท์เครื่องใหม่นะแต่ตอนนี้ยังไม่มีเครื่องใหม่นะยังมีเครื่องนี้เครื่องเดียวนะ อ่าถ้าเครื่องนี้มันเสียผมก็จะ เดี๋ยวถ้าเครื่องนี้มันเสียผมก็จะส่ง ช่องนี้ไปที่ช่องเครื่องป้าผมก่อนนะแล้วก็จะเอาช่องนี้ไปใส่เครื่องป้าไปใส่ช่องใหม่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าเครื่องนี้ยังไม่พังนะเร็วมีสี่สิบสองเนี่ย ผมก็จะใช้ถนอมนะมันก็แรมสี่นี่แหละ ก็ไปดูกันเลย งั้นผมไม่ได้ใช้แรมสามนะผมแรมสี่ มาเดี๋ยวเราลงเขากันเลยดีกว่า ถ้าลงพลาดนี่ ตายได้นะเนี่ย มัน อ้า วยาฮู ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ตายไปแล้วนะแต่นี่ที่เกมวู้ซิ่งลงมาอย่างโคตรเท่ ยาฮู วู้แงนแงนโอ้ผมได้ตังค์ด้วย เออหานไปเดี๋ยวเราไปทำงานหาเงินในเมืองกันนะครับ ซึ่ง มันจะไปเป็นอะไรเดีย ไปทำงานอู่แล้วกันไปทำงานอู่กับเสียตีนะครับอ่าท่านผู้ชมยังจำตัวละครที่ เป็นตัวละครที่ผมเคยทำได้ไหมครับนั่นคือ ตีนั่นเองตอนนี้ตีเป็นเจ้าของเจ้าของอู่แล้วนะครับส่วนเสียโก้เขาก็ โดนจับไปแล้วนะครับคดี มั่วสุมสักอย่างนะคะซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าตีก็ได้กลายเป็นหัวหน้าอู่ แล้วเขาก็รวยมากนะครับบ้านของเสียโก้ก็ถูก ทิ้ง ก็ถูกรักษาใหม่จนกลายมาเป็นบ้านของเจ้าตีในตอนนี้นะครับแต่ว่าเจ้าตีไม่ได้แต่งตัวโก้อะไรขนาดนั้นนะครับยังใส่ชุดเดิมนะครับ นี่ ก็ เป็นสิ่งที่ ดีอยู่นะก็จบไปกับ อี พี ที่เท่าไหร่เราก็ยังไม่มั่นใจนะแต่ว่า ก็นั่นแหละครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับเจ้าตีก็ได้พัฒนาจนกลายเป็นเจ้าของไปแล้วอ่ะคิดด้วยคุณตำรวจคุณตำรวจคุณขับรถอะไรของคุณเนี่ยแล้วคุณจะมาไล่จับผมไม่ได้ เราซิ่งหนีตำรวจกันก่อนนะตำรวจเขาเป็นละ ตำรวจเมืองนี้มันบ้าครับ เอ้า ทำไม โห ตีสามแล้วเหรอเนี่ยโหนานเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ตีสามกว่าๆนะ เราก็เดินทางกันมาไกลใช่ไหม นั้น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 ตุน ก็มีคนบอกว่า intro เดิมก็ดีอยู่แล้วนะแต่ว่าช่วงนี้ผมจะทำเกี่ยวกับ GTA san นะผม จี ที เอ นะผมก็เลยเอา intro จี ที เอ ซึ่งผมถูกใจ intro นี้มากอะตอนเรียกมาแต่ว่า ถ้าท่านผู้ชมไม่ถูกใจก็คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมจะ เอาเป็น intro เดิมนะแต่ intro เดิมผมลบไฟล์ไปแล้วสิแล้วเดี๋ยวผมต้องไป save ไฟล์มาก่อน อ่า แต่ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบ intro ใหม่หรือเปล่าก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ อ๋อ นี่พิธาหมอบ อ๋อ ตอนนี้เราเหยียบอ่ะนี่มีเข็มมาสวยๆ นั่น ก็แค่ ตัวเกมนี้นะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับก็คือคุณไม่ต้องลงอะไรเยอะครับแล้วก็ ซี พี ยู นะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้นะครับก็คือถ้าท่านผู้ชมเปลี่ยน ซี พี ยู นะมันจะขึ้น ซี พี ยู ไว้ มุมขวานะครับนี่ ก็ถ้าเป็น ก็แล้วผมก็จะทิ้ง ซี พี ยู Z ไว้นะครับให้ท่านผู้ชมไปดู ช่องเขาสอนลงแล้วเพราะว่าไฟล์ตัวเกม mod อะผมลบไปแล้วไงผมลบไฟล์ไปแล้วไงก็ถ้าผมจะสอนลงมันก็ไม่ได้ไงผมก็เลยจะทิ้งลิงก์ไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมไปหาโหลดกันไปหาสอนลงนะครับ ผมสอนลงไม่ได้จริงๆนะ ว่าผมต้องรีบลงเสร็จผมก็ต้องรีบลบเลยนะเพราะว่าเครื่องข้อมูลเครื่องผมมันเต็มนะ ไม่งั้นมันจะละผมจะใช้พื้นที่ในการทำอย่างอื่นไม่ได้เลย ผมก็เลยต้องรีบลบไปก่อนนะครับผม มาเดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับ เราจะไปทำงานกันซึ่งเดี๋ยวเราซิ่งรถคันนี้ กลับบ้านก่อนนะครับไป ที่ตรงส่วนตรงตรงนู้นก่อนเดี๋ยวเราค่อย กับว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ผมจะพูดวนถึงว่าเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกน้ำปะเนี่ย ไม่ตกนะไม่ตก เอ้าเกม เออ ปล่อยให้รถมันบักกันเนี่ยแหละ เฮ้ย ต้องเสกใหม่อีกแล้วรถเนี่ยเดี๋ยวผมขอเรียกรถใหม่ก่อนมา